สวัสดีค่ะ พวกเราคือมัคคุเทศก์น้อย โรงเรียนบ้านไอ
และวันนี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวชมโรงเรียนบ้านอัยเยอร์เวงของเรากันค่ะ และนี่ก็คืออาคารรวมใจสี่อัยเยอร์เวงเป็นอาคารใหม่ของโรงเรียนเราเองค่ะ
ไปนะคะก็คือส่วนของอาคารตะปูซูค่ะ ข้างล่างนะคะจะเป็นห้องเรียนของน้องๆป หนึ่ง และห้องสมุดค่ะ
ชั้นสองของอาคารเตปูซูนะคะ มีห้องแนะแนว ห้องพยาบาล ห้องผู้อำนวยการ ห้องธุรการ ห้องประชุม ห้องชมรม To be number one ค่ะ
ค่ะ นี่คืออาคารงานอาชีพของเราค่ะ
และอาคารสีฟ้านี้นะคะคืออาคารของนักเรียนช่วงชั้นที่สองค่ะ
และที่เห็นสีสันสดใสแบบนี้นะคะ คือห้องน้องอนุบาลของเรานั่นเองค่ะ
จ้าเอ๋และนี่ก็คือจุดเช็คอินของโรงเรียนบ้านอัยเยอร์เวงของเรานั่นเอง เราได้จำลองสกายวอล์กมาไว้ที่นี่เพื่อเป็นจุดถ่ายรูปค่ะ
มาถ่ายรูปกันเยอะๆนะคะ
บ๊ายบาย